ครับ วันนี้กลุ่มพวกผมจะมานำเสนอ ดนตรีในยุคสมัย Contemporary นะครับ ตั้งแต่ปี 1930 จนถึงปัจจุบันนะครับ สมัย Contemporary ชีวิตของคนในปัจจุบันอยู่กับความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์ ได้รู้เห็นสิ่งแปลกใหม่เช่น ไอพ่น ยานอวกาศ ดังนั้นนักแต่งเพลงจึง ต้องเปลี่ยนวิธีการประพันธ์เพลงให้เข้ากับในยุคปัจจุบันให้มากที่สุดครับ ครับ ดนตรีสมัยศตวรรษที่ 20 ครับ หลังจากดนตรีสมัยโรแมนติกผ่านไป ความเจริญในด้านต่างๆ ก็มีความสำคัญและมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องจนตลอดมา ความเจริญทางด้านการค้า ความเจริญทางด้านเทคโนโลยี ความเจริญทางด้านวิทยาศาสตร์ การขนส่ง การสื่อสาร ดาวเทียม หรือแม้กระทั่ง ด้านคอมพิวเตอร์ ทำให้แนวคิดและทัศนคติของมนุษย์เราเปลี่ยนแปลงไป และมีความแตกต่างในแนวคิดของคนสมัยก่อนๆ จึงส่งผลให้ดนตรีมีการพัฒนาเกิดขึ้นในหลายรูปแบบ คีตกวีทั้งหลายต่างก็พยายามคิดวิธีการแต่งเพลง การสร้างเสียงใหม่ๆ รวมถึงรูปแบบการบรรเลงดนตรีเป็นต้นครับ
ลักษณะของบทเพลงในสมัยศตวรรษที่ 20 นะครับ ดนตรีในศตวรรษที่ 20 นี้ไม่อาจจะคาดคะเนได้มากนัก เนื่องจากมีการเปลี่ยนแปลง อย่างรวดเร็วตามความเจริญก้าวหน้าทางด้านเทคโนโลยี การเลื่อนไหลทางวัฒนธรรม คนในโลกเริ่มใกล้ชิดกันมากขึ้น โดยใช้เครือข่ายคอมพิวเตอร์หรืออินเทอร์เน็ต ในส่วนขององค์ประกอบทางดนตรีในศตวรรษนี้มีความซับซ้อนมากขึ้น มาตรฐานของรูปแบบที่ใช้ในการประพันธ์และการทำเสียงประสาน โดยยึดแบบแผนจากสมัยคลาสสิก ได้มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงและสร้างทฤษฎีขึ้นมาใหม่เพื่อรองรับ ดนตรีอีกลักษณะ คือบทเพลงที่ประพันธ์ขึ้นมาเพื่อบรรเลงด้วยเครื่องดนตรีอิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งเสียงเกิดขึ้นจากคลื่นความถี่จากเครื่องอิเล็กทรอนิกส์ ส่งผลให้บทเพลงมีสีสันของเสียงแตกต่างออกไปจากเครื่องดนตรีประเภทธรรมชาติที่มีอยู่ อย่างไรก็ตาม การจัดโครงสร้างของดนตรียังคงเน้นที่องค์ประกอบหลัก 4 ประการเหมือนเดิม กล่าวคือ ระดับเสียงความดังค่อยของเสียง ความสั้นยาวของโน้ต และสีสันของเสียง
ผู้ประพันธ์เพลง ไอกอร์ สตราวินสกี้ เป็นชาวรัสเซียแต่อพยพไปอยู่ในอเมริกา และโอนสัญชาติเป็นอเมริกัน สตราวินสกี้นับเป็นนักประพันธ์เพลงในระดับอัจฉริยะเหนือผู้อื่นในยุคเดียวกัน เบลา บาร์ทอก เป็นชาวฮังการี เขียนเพลงโดยการใช้คอร์ดกระด้างเป็นหลัก เน้นจังหวะขัดและมีการเปลี่ยนอัตราจังหวะอยู่เสมอ
จอร์จ เชอร์วินครับ เป็นชาวอเมริกัน บิดาเป็นชาวรัสเซียเชียน เพลงโดยนำหลักการเพลงแจ๊สและเพลงละตินอเมริกันมาผสมผสานกัน เพลงที่มีชื่อเสียงคือ Fascinating Rhyme The Man I Love Our Love Is Here to Stay Rhapsody in Blue โซตาน โคดาลีนะครับ เป็นชาวฮังการีน อิทธิพลดนตรีที่มีผล ต่อผลงานของเขาคือเพลงพื้นเมืองของฮังการี เขาสนใจในเพลงพื้นเมืองของฮังการีมาก เขาได้ร่วมงานกับเบลา บาร์ทอก เก็บรวบรวมศึกษาวิเคราะห์เพลงพื้นเมืองของฮังการีไว้จนถึงปัจจุบัน โซทานมีความเชื่อว่า ถ้าต้องการให้เด็กเก่งดนตรีจะต้องมีการจัดระเบียบการเรียนการสอนในระบบโรงเรียนให้ดีเสียก่อน ดนตรีมีอิทธิพลกับคนทุกคนครับผม
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยณที่นี้ด้วย สมาชิกในกลุ่มผมมีดังนี้นะครับ 1. นายธัชพล ยอดดำเนินเลขที่8 2. นายศุภวิชญ์ แสงจันทร์เลขที่10 3. นายณัฐปภัสร์ วงศ์พัชรธรรมเลขที่16 4. นายธนภัทร ไฝ่ฝันเลขที่18 5. นายณัฐพล สายทองเลขที่34 ก็หวังว่าการนำเสนอในครั้งนี้ จะมีประโยชน์ต่อผู้ชมไม่มากก็น้อยนะครับ ขอบคุณครับ